ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ยี่สิบหกนะครับใกล้ๆจะสิ้นเดือนกันแล้วนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่ามาดู บิทคอยน์ ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับ ในแท่ง Day นะครับเช้านี้เนี่ยก็ปิดเป็นออกแนว doji แดงนะครับก็เริ่มมีความสับสนว่าเอ้ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงกันดีนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดวัดใจจุดหนึ่งนะครับว่า มีโอกาสเด้งนะครับเป็นขึ้นไปเป็น spike ฟึดอย่างนี้นะครับอุ้ยโทษทีครับ ขึ้นไปนะอ่าอันนี้ก็เลือกทางแล้วนะครับแต่เดี๋ยวมันก็ยังเลือกไม่เสร็จนะก็ยังไม่ได้หลุด trend line หรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับมันก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบ channel อยู่นะครับ channel ที่ตีไว้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งตรงนี้นะก็อยู่ในโซนกึ่งว่ากึ่งบนละกันนะครับของตัว channel นี้นะครับก็มีโอกาสนะที่ลูดลงมานะก็ขึ้นกับแท่งพรุ่งนี้แล้วนะครับว่าแท่งพรุ่งนี้นะครับจะมาปิดอยู่โซน โซนอ่าสัก แปดหมื่นสี่พัน หรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดอ่ายังไม่ได้หลุดอะไรแนวรับอะไรที่สำคัญนะครับตรงนี้ก็แหม มันก็พูดยากเนาะบางทีเอ๊ะมันมันจะขึ้นไปก่อนวันนี้นะคือก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพื่อนแต่ทีนี้นะครับในชุดคลื่นย่อยเนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะครับก็มันก็ออกแนวเป็นเหมือน channel อ่า channel sideway up แล้วน่าจะมีมีลงมาหรือเปล่านะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับทีนี้อินดี้ อ่าตัว Stochastic นะก็ขึ้นไปอยู่ในโซน วันนี้นะครับปิดแท่งถ้าปิดอีกสิบหกนาทีที่จะถึงเนี้ยก็น่าจะปิด ไม่น่าจะหนีจากนี้นะ แปดสิบจุดเก้า นะขึ้นไปอยู่ในโซน overbought นะครับก็ลุ้นอีกแท่งสองแท่งนะครับก็น่าจะจบในชุดนี้แล้วนะครับมันก็มีโอกาสเป็น scenario ก็คือเด้งขึ้นไปแถว เก้าหมื่น แล้วก็ลูดลงนะเอออันนี้ผมก็เดาๆนะครับไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับตอนนี้เทรนเป็นเทรนขึ้นนะครับก็อ่ายังยังไม่ได้มีการลูดหลุด trend line เป็นขาลงทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าผมเองก็หยุดกด long ไปแล้วนะครับตรงนี้นะก็ เอ่อ เป็นออกแนวสะสมแนว short แทนนะครับก็ตรงนี้เสียวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะลงมาสักทีนะครับก็เดี๋ยวถ้าเอาเน้นชัวร์นะครับก็ต้องถ้ามองใน time frame day เนาะก็ควรจะต้องหลุด คอของตัวประมาณ แปดหมื่นสามพัน ลงมาก่อนนะครับถึงจะเป็นขาลงที่แบบชัดเจนนะครับแต่ว่าผมก็ไปแอบกดกดสะสมอยู่แถว แปดหมื่นแปดพัน โซนนี้นะไว้บางส่วนแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูอีกทีนะว่ามันรูดลงหรือเปล่านะครับทีนี้นะตอนนี้สัญญาณ อินดี้ ที่มันขึ้นเป็นสัญญาณ buy ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอส ไอ Cross นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนเกิน ห้าสิบ นะครับเพื่อน ซึ่งก็ลุ้นๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นไปเลยไหมนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่สังเกตดู อาร์ เอส ไอ เนี่ยพอมันเลย สามสิบ เอ้ย มันเลย ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ มันมักจะมีย่อตัวก่อนเสมอนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะย่อจนไส้แตกหรือเปล่านะครับ ก็ออกแนวประมาณนี้เนาะนี่ทุกครั้งนะครับ เกือบเกือบดีกว่า เกือบทุกครั้งเนาะ อ่ายกเว้นครั้งนี้นะ อ่า ก็เนี่ย เด้งขึ้นไปเนี่ยโซนโซนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะลูดกลับลงมานะครับนี่ เข้มๆนะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยครับขึ้นสัญญาณซื้ออ่ามันก็เด้งขึ้นให้ก่อนสักสองแท่งนะครับ แล้วก็ปืดลงนะครับ รุนแรงอยู่เหมือนกันเนาะอ่าอย่างแท่งตรงนี้นะก็ เนี่ยมีรูดลงนะครับ มีย่อนะครับแล้วค่อยขึ้นสัญญาณใหม่อะไรประมาณนี้แหละเนาะก็เราเอามามโนกับชุดประกอบชุดตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะ อ่าขึ้นสัญญาณเป็นซื้อแล้วนะครับ ก็ อีกแท่งสองแท่งนะเออไม่แน่นะเด้งขึ้นไปก่อน แล้วก็ลูดลงนะออกแนวจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดมโนของผมนะว่า เนี่ยมันใกล้เคียงแถวๆตรงนี้แหละนะครับ ก็ผมเลยไปสะสม short ไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องมี stop loss อะไรที่มันชัดเจนแหละเนาะเราถึงจะเล่นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใน time frame สี่ชั่วโมงอ๋อสรุปว่า day นะ ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสนะที่มันจะเด้งขึ้นได้อยู่แหละนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะท้ายที่สุดก็จะปรับตัวลงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสี่ชั่วโมงกันนะครับสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ภาพเนี่ยมันก็จะเป็น จุดขึ้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็มโนนะ เมื่อวานนี้มโนไว้นะครับ ก็คล้ายๆกับที่มโนไว้แหละนะครับ ก็เด้งขึ้นไป แปดหมื่นแปดพัน ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ตอนจะปิดแท่งเนี่ย พอตีสามปุ๊บเนี่ยมันมีการทุบตลอดนะครับ เพื่อนตรงนี้นะก็ทำทรงประมาณว่าต้องมาเลือกทางแล้วนะครับ ถ้ามองในสี่โมงนะ ถ้าหลุด แปดหมื่นหกพัน เนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณ sell นะครับ เป็นสัญญาณประมาณว่าเกิด อ่ามันน่าจะลงมา Sto มันน่าจะลงมา oversold ก่อนนะครับ หรือจะเป็น Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยเนี่ยลงมาในโซน oversold ด้านล่างก่อนนะครับ ตรงนี้นะก็มีแนวว่าน่าจะลงไป test แปดหมื่นห้าพัน นะครับ โดยประมาณนะ ถ้าถ้าเกิดเดาด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็เสียวๆลุ้นๆนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหลุดกรอบ channel ตรงนี้ลงมานะ ก็จะเป็นขา sell แบบจริงจังนะครับ เพราะหลุดภาพใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะ sell รูดลงมาโซนๆนี้นะครับ ผมเองก็สะสมมาแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่รอนะครับ จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมงกันนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพื่อนก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะครับว่าถ้าอยากจะ sell เนี่ยก็ให้ย่อยไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมงตอนที่มัน overbought นะครับ แล้วตอนนี้นะครับมันมีพฤติกรรมก็คือ overbought ไม่ผ่าน high เดิมตรงนี้นะครับ ก็ น่าสนใจนะว่ามันจะรูดลงมาหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะระวัง trigger ไว้ตรงนี้นะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับ ก็ถ้ามันหลุดลงมาเนาะก็น่าจะเป็นออกแนวเป็นขาลงนะครับ sideway down นะครับ แต่มันก็จะมีแนวประมาณนี้ได้อยู่นะครับ เป็นชุดตรงนี้หนึ่ง A B C ตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นๆนะว่าให้มันวิ่งตามเส้นสีฟ้าที่เราวาดกันไว้นะครับ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับลูดลงมาโซนนี้ ก็ไม่แน่นะเออไม่แน่ไม่นอนนะครับ อาจจะ sideway ออกข้าง แล้วก็เด้งขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าดูแนวแล้วผมก็ลุ้นนะให้มันลูดลงนะครับหลุดตรงนี้นะครับหลุด แปดหมื่นสี่พัน เฮ้นะอ่ะก็จะวาง alert รอไว้สองที่นะอ่าเป็นสัญญาณว่าเอ้ย มันจะลงแล้วนะจ๊ะอ่าจะประมาณนี้นะครับ แปดหมื่นสี่พันสองร้อย กับ แปดหมื่นหกพันสองร้อย นะครับ ต้องหลุดชุดนี้นะครับ ก็น่าจะลูดลงค่อยๆ sideway down นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum ก็สวิงขึ้นสวิงลง แต่ว่า ออกแนวแบบไม่ไปไหนนะครับ ใน day นะของ Ether นะครับ ก็แท่งเทียนเนี่ยอีก สิบ นาทีจะปิดแท่งนะ ไม่น่าจะหนีไปจากนี้นะครับ ก็เป็นออกแนวแท่งแดง แต่ว่ามีแรงซื้อในโซนปลายเป็นทำเป็นปลายไส้อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนก็มีโอกาสนะที่มันจะเด้งขึ้นต่อไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมเองก็ position ผมอยู่ประมาณ สองพันเก้าสิบ โดยประมาณนะ ก็ยังพอถือได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆสะสมไป แต่ว่าทีนี้นะครับ ตรงนี้มันก็ลุ้นๆเสียวๆแหละนะ ไม่รู้ว่ามันจะหักหัวลงเลยไหมนะครับ Stochas นะครับเช้านี้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็ลุ้นๆนะครับ แท่งนี้ลุ้นแท่งหน้านะ ถ้าแท่งหน้าเป็นแท่งแดงใหญ่นะครับ ก็เป็นสัญญาณ sell นะครับเพื่อน แต่ถ้าแท่งหน้านะครับ ขึ้นเป็นเขียวนะ ก็เป็นสัญญาณ sell เหมือนกัน <laughs> เออเพราะว่าวันสองวันนี้แหละนะ ก็คล้ายๆของ Bitcoin นะครับ มโนมโนประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมี trend line เส้นแดงตัวนี้นะครับ เป็นตัว control นะว่าเออมันมีโอกาสที่ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ย ก็น่าจะปรับตัวเป็นขาลงต่อนะครับอ่าออกแนวจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไปเลียตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะก็ปิดทับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ที่ สองพันหกสิบห้า อยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นแนวเหมือนแนวลูดลงหรือเปล่านะ ตรงเนี้ยมันเด้ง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 นะ เด้งไปชน แล้วก็ลูดลงนี่ตรงนี้นะครับ ก็มา มี action กับตัวเส้นหรือเปล่านะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ เหมือนแนวแนวโซนตรงนี้นะครับชนแล้วก็อาจจะลูดลูดลูดนะ ก็ไม่แน่นะครับ อันนี้ก็มโนไว้ตาม pattern เก่าๆนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับเพื่อนถ้าใครมองว่าเป็นโอกาสขาขึ้นก็กดซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่าตรงเนี้ยอาจจะย่อตัวก่อน หรืออาจจะหลุด low ไปอีกสักทีหนึ่งนะ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งตอน ตอนมันรูดแล้วนะ จะประมาณนี้นะครับ ใน day ก็คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ มันก็มีอินดี้บางตัวนะที่มองว่าจะเป็นขาขึ้นได้ เช่น แมค ดี นะครับ แต่ว่าของผมเองโดยส่วนตัวเดี๋ยวรอ Sto ลงมา oversold อีกสักหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราค่อยกด long อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในสี่โมงกันนะครับสี่โมงนะก็ ภาพผังมโนเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะต้องรูดลงแรงๆก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่รูดลงนะเพื่อนๆก็เลยแบบอึมครึมนิดหนึ่งตรงนี้นะ ก็อาจจะตีเป็น channel คร่าวๆนะ ถ้าเอา channel นี้นะก็ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ โอ้ไม่แน่เนาะบางทีมันอาจจะเด้งขึ้นไป สองพันสองร้อย ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงก็ได้นะ อันนี้เราก็ไม่รู้กันนะครับว่าเอ๊ชุดคลื่นมันจริงๆแล้วมันยังไงนะครับ แต่ตรงนี้มองเป็น A B C X A B C พอพอได้อยู่นะ ผมว่าก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่าตกลงมันจะเฉลยยังไงนะครับ ผมเองก็รอลุ้นให้มันหลุดเทรนตัวนี้ลงมานะ ก็ น่าจะเป็นขาลงนะครับ ก็ตรงนี้นะ <coughs> อินดี้ก็คือ Stochastic เนี่ย ในสี่โมงอ่ะเริ่มหักหัวแบบลงมาประมาณนึงแล้วนะครับ ก็ถ้ามองย่อยลงไปในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ ประมาณว่าตรงเนี้ยมีโอกาสนะครับ ที่ มันจะปรับตัวลงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เป็น A B C อย่างนี้นะครับ ก็ลุ้นๆนะครับ ส่วนถ้าใครมองขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ กด long ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ สองพันสามสิบห้า นะครับ เด้งเด้งขึ้นไปตรงนี้นะ มีความเป็นไปได้อยู่ว่ามันอาจจะเด้งขึ้นไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพื่อน ก็ออกแนวจะประมาณนี้เนาะ ทั้ง สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้อึมครึมนะ อยู่ในระหว่างสับสนว่าจะเลือกทางด้านไหนนะครับ ซึ่งก็ถ้าหลุดแนว สองพัน ลงมานะ ก็ดูไม่ค่อยจะดีนะครับ อ่า เดี๋ยววาง alert ไว้แถว สองพัน สองพันหนึ่ง นะครับ โดยประมาณนะ ถ้าลงมาจ่อๆ เอาสักเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ เอาแบบชัวร์ๆเดี๋ยวนะ สองพัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะ ก็ดูไม่จืดนะ ก็น่าจะเป็นขา sell มีภาษีมากนะครับ อ่ะ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปนะ ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าตัวทั้ง Bitcoin และ Ethereum นะก็เริ่มแบบออกแนวเอื่อยเฉื่อยนะ อ่ะ แท่งเทียนวันนี้นะครับ มันก็ดูเป็นแท่งแดงที่เหมือนพลังไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแท่งหน้ามันจะเด้งขึ้นเป็นเขียวมากๆไหมนะครับ ก็มีได้สองแนวเลยนะ เขียวมากกับแดงมากนะ ตอนนี้ก็เป็นจุดเลือกทางแล้วกันเนาะ ก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับ ผมเองก็มองว่าน่าจะปรับตัวเป็นแนวลงนะ ผมก็เลยคิดว่า เออ กด sell น่าจะดีกว่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามือจะขาดหรือเปล่านะในรอบนี้นะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะครับ เอาเป็นว่าใครมองขึ้นก็กด long แล้วกัน ใครมองลงก็กด sell นะ เอาเป็นว่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันจะมีแนวเป็น Channel Trend Line แล้วกันเนาะ ถ้ามันหลุดด้านล่างก็คือเป็นขา sell ค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้ามันไปเด้ง ทะลุด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขาลองแบบชัดเจนนะครับ อาจจะพุ่งพรวดขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่ชุดตรงนี้นะผมก็ลุ้นๆนะว่าเออมันไปชนกรอบบนแล้วมันเหมือนจะมีหมดแรงนะ ก็คิดว่าน่าจะกด sell น่าจะดูมีภาษีกว่านะครับ แต่อันนี้ก็เป็นแนวคิดโดยส่วนตัวนะครับ ก็ขึ้นกับเพื่อนๆแล้วกันเนาะเอาไปพิจารณาประกอบแล้วกัน โอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะทั้ง Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer ด้วยก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ